การเลือกกับความรู้สึกต้องตรงกัน อันนี้คือการเลือกคือในหัว แต่ความรู้สึกคือที่ใจ อันนี้คือสองอย่างเนี่ยมันต้องตรงกัน คือมันต้องสอดคล้องกัน สอดประสานกัน ต้องรู้สึกแบบที่ใจคิด ต้องใจคิดแล้วรู้สึกแบบหัวใจรู้สึก พอมันรู้สึกตรงกันนะคะ มันจะเกิดการเหนี่ยวนำหรือว่าเป็นพลังงานที่ดึงดูดเรื่องราวที่เราเลือกอะค่ะให้กับเรา เราทุกคนนะคะอยู่ในวงกลมที่เป็นพลังงานล้อมรอบตัวเราใช่ไหมคะ มีใครจำเรื่องนี้ได้ไหม คือเราอยู่ในวงกลมที่เป็นพลังงานล้อมรอบตัวเราอะค่ะ แล้วนะคะ แล้วตัวที่เป็นพลังงานเนี้ยเราเนี่ยส่งออกไปตลอดเวลา เราส่งพลังงานไม่ว่าเราจะคิดพูดกระทำสิ่งใดอะเราส่งออกไปตลอดเวลา แต่ตอนที่เราส่งออกไปอะค่ะ หัวใจที่เรารู้สึกอะมีความสั่นสะเทือนอะแรงกว่าหัวที่เราคิดนะคะ ถ้าหัวที่เราคิดตรงกับใจที่เรารู้สึกนะคะพอตรงกันเสร็จนะคะ เราจะได้รับสิ่งที่เราขอ ถ้าวันนี้เราไม่รู้จะให้อะไร สิ่งที่เราให้คือความรู้สึกดี ความรู้สึกดีที่เราไปเจอใคร ไปเจอใครก็ตามอ่ะทุกคนที่เราได้ผ่านพบเจอเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนที่ครูกุ้งออกมาไลฟ์สดแบบเนี้ยแล้วก็ได้เจอทุกคนนะคะ การให้ความรู้สึกดีเราไม่ต้องจ่ายเงิน เราไม่ต้องไปเสียเงิน เพราะฉะนั้นเราให้ได้เลย และเราไม่ได้เสียอะไรด้วยนะ ถ้าเราให้ความรู้สึกดีกับใครคนหนึ่งออกไป เราเสียอะไรคะ เราไม่ได้เสียอะไร ในทางกลับกัน เราจะได้รับซะอีก เราจะได้รับสิ่งนั้นซะอีก และคนที่เราส่งความรู้สึกดีไปให้กับเขา เขาจะได้ความรู้สึกดีเช่นกัน เมื่อเขานะคะ เมื่อเขารู้สึกดีกับการที่เราส่งความรู้สึกดี พลังงานจะเป็นแบบพลังงานดีๆ ยิ่งแบบเขาเรียกว่ายิ่งเข้าหากัน วันนี้การที่เราจะส่งความรู้สึกดีอะในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันของเราอะเรามักที่จะแบบว่ามีความรู้สึก ไม่เจอเหตุการณ์ที่มันลบๆอะที่เราแบบว่าอาจจะไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า ไอ้การไม่ชอบอะทุกคนต้องมองพลังงานให้ออกนะ เคยไม่ชอบอะไรไหมคะ ไปทำงานประจำไม่ชอบงานประจำไม่ชอบงานประจำเคยไหมหรือว่าไม่ชอบคนคนนี้ไม่ชอบคนคนนี้ มีไหมมีใครเคยไม่ชอบอะไรแบบคือไม่ชอบอ่ะคือไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเป็นอย่างนี้ไม่ชอบทำสิ่งนี้ ไม่ชอบ แบบชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าการไม่ชอบนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนรู้ไหมทุกวันคือการเป็นพลังงานในตัวใช่ไหมเราโฟกัสอะไรเราได้สิ่งนั้นทุกคนมองดีๆนะฉันไม่ชอบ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 อะไรไม่รู้อะไม่ชอบอันเนี้ยไม่ชอบไม่ชอบใจเราอยู่ที่ไหนคะใจเราอยู่ที่ไหนใจเราอยู่ที่นี่นั่นแหละ <laughs> ทุกคนใจเราอยู่ที่นี่แหละเรากำลังปั้นพลังงานเป็นตัวกับสิ่งที่เราไม่ชอบ แล้วสิ่งนี้ค่ะเขาจะเติบโต การที่เราไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแบบเนี้ย เรากำลังปลูกเขาให้โตขึ้น แล้วสิ่งที่เราไม่ชอบมันจะยิ่งเยอะขึ้น เยอะขึ้น เราถึงหลุดไม่ได้สักทีหนึ่งทำไมเรายังเจอคนที่เราไม่ชอบอยู่ทำไมเรายังเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังไปโฟกัสสิ่งนี้โดยที่เราไม่ได้อยากได้ เนี่ยไหมคะ เห็นไหมว่าเรากำลังจินตนาการหรือว่าเลือกในสิ่งที่ใจเราไม่ได้อยากได้ ในต้นไลฟ์บอกว่าเราจะต้องเลือกและเราจะต้องรู้สึกให้ตรงกัน สิ่งนี้เราถึงจะเป็นผู้ได้รับ แล้วทีเนี้ยวันนี้เราไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ชอบอะจริงๆเราไม่ได้อยากโฟกัส แต่ใจเรามันมักไปอยู่กับสิ่งเนี้ย ใจเรามันมักไปอยู่กับสิ่งเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติทุกคน มันเป็นเรื่องปกติ แต่หน้าที่ของเราคือต้องดึงกลับมา แต่ไม่ใช่กลับไปไหล กลับไปไหล ธรรมชาติของใจคือไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ เขาจะต่อยอดความคิดไปโดยอัตโนมัติ คิดนู่นคิดนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ เรากำลังสร้างโยงใยเครือข่ายนะคะ ให้กล้ามเนื้อเส้นนี้แข็งแรง เมื่อแข็งแรงเสร็จเขาจะเติบโตและเขาจะมีอิทธิพลกับชีวิตของเรา